สวัสดีค่ะ วันนี้ณัฐพรจะทำข้าวผัดง่ายๆค่ะ มี <coughs> นางเอกของเรามีไข่หนึ่งฟอง ปาปริก้าหอมใหญ่ซอยแล้วก็ไส้กรอกซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรดีตอนเช้าเพราะณัฐพรต้องกินกาแฟแล้วมันเป็นเมนูง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้แต่ณัฐพรก็อยากทำให้เพื่อนๆเห็นว่าอยู่เมืองนอก ก็ทำกินได้ค่ะเพราะว่าไปหาซื้อเขามันยากค่ะอะไรอะไรมีอะไรก็ใส่ไปค่ะ บางคนบอกว่าแค่ข้าวผัดภาษาก็มาทำ YouTube ลงก็ณัฐพรอยากทำค่ะณัฐพรก็เลยต้องทำค่ะณัฐพรจะใส่ซอสแม็กกี้ใส่เกลือค่ะแล้วก็มีรสดีนิดนึงค่ะ มาดูกันเลย เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะอันดับแรกเลย ณัฐพรก็จะใส่หอมลงไป ใส่ลงไปเข้าทุกอย่างนั่นแหละค่ะเข้าลงไปผัดให้มันเข้ากัน ค่ะ ผัดทุกอย่างค่ะ เข้ากันนะคะ เราดู ข้าวกันเลยค่ะณัฐพรก็ มาเที่ยว <laughs> ก็หุงข้าวแบบ แบบนี้ค่ะ หุงใส่หม้อ หุงยังไง เราก็กินได้เนาะ <laughs> หุงใส่หม้อเองเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดไปผัดไปให้มันสุกนะคะหอม ไส้กรอกเขาก็สุกอยู่แล้วค่ะ หอมหัวใหญ่ท่านนิ่มปาปริก้าใส่เล็กๆ ง่ายๆทำกินอร่อยอร่อย ไม่ต้องไปพึ่งร้านอาหารเพราะพึ่งร้านอาหารมันก็ ภาษาข้าวผัดก็จานละสิบกว่ายูโรค่ะ นี่นะคะพอดีแล้วณัฐพรก็จะใส่ไข่ค่ะ ใส่ลงไป ใส่ไข่ค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆแต่ทำเองก็จะอร่อยเนาะ นะคะเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้ไข่สุกไข่สุก ไข่สุกแล้วก็ ข้าวตอนกิน เองเองก็ไม่ต้องเยอะ ข้าวไม่ต้องเยอะ ว้าว นี่ค่ะ การทำอาหารของเมียฝรั่ง <laughs> อุ้ย เมืองนอก อะไรก็ใส่ลงไป นัทพรก็จะไม่ได้ใส่อะไรมากมายค่ะ แม็กกี้ เข้าเข้ากันดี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 ไป ใส่ทานใส่เตาแก๊สใส่หม้อ จี้ลงไปค่ะ จี้ ใส่เกลือค่ะ นี่ตะคอนก็ ห่อมาจากบ้านค่ะ รสดีค่ะใส่นิดนึง พอ มีรสชาติสีสัน เสร็จแล้วค่ะข้าวผัด ณัฐพรค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆกินด้วยกันกับณัฐพรค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนทั่วโลกชาว YouTube ที่กดติดตามรับชมข้อความเอ้ย YouTube ไร้สาระบ้างไม่มีสาระบ้างของณัฐพรค่ะ ณัฐพรว่างก็จะไปไล่ตอบทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้ณัฐพรก็ ยอดไลค์ยอด เพื่อนอะจากพันสองร้อยเจ็ดสิบลดเหลือสิบคนเขาลบตัวเองออกไปณัฐพรก็ไม่ว่าค่ะแล้วแต่คนชอบเพราะเราไปบังคับใครไม่ได้นะคะฝากติดตามช่องณัฐพรนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ